ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เมื่อกี้เราให้ถ่าย Forza 350 ใช่ไหม ตอนนี้มันเป็นชิวเดิมอยู่นะครับ ตอนนี้ชิวเดิม ชิวใสชิวเดิม ตากฝนมามันเป็นรอยแล้วล่ะ เฮ้ยน่าย้อนแสง แต่ว่าจะมาเปลี่ยนชิวกันนะฮะ พอดีเราชอบ ขับกลางวันมันก็ต้องใช้ smoke เนาะ เราจะเปลี่ยนชิวกัน ชิวเรานี่ อันนี้สั่งมาจากร้านอะไรอะ อะไรนะ จาก Shopee นะฮะ จำชื่อร้านไม่ได้ละ เป็นชิวของ Speedy นะฮะ Speedy ตัว Touring นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ ต้องถอดในการเปลี่ยนชิวกันนะครับ ว่ามีตรงไหนบ้างนะฮะ นี่เลย ตัวแรกก็คือตัวนี้ข้างกระจก ข้างแกนกระจกนะครับ จะเป็นตัวนี้ เพื่อจะถอดชุดนี้ออกก่อน ต้องถอดชุดนี้ออกมา แล้วเราจะเห็นน็อตตัวอยู่ข้างในตัวนี้ แล้วก็ใต้โลโก้นะฮะ เฮ้ยโลโก้เป็นสติกเกอร์นะฮะ เริ่มหลุดละ หลุดทำได้ไงเนี่ย นี่อยู่นี่เป็นน็อต ดูน็อตเห็นไหมเอ่ย น่าจะไม่ค่อยเห็นแหละ อยู่นี่อีก2ตัว เป็น4ตัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะถอดก่อน เดี๋ยวขอเวลาถอดแป๊บนึง โอเค ตอนนี้หลุดแล้วนะฮะ ตรงนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ตรงก้านกระจก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวไขควงนะฮะ นี่ พวกนี้จะเป็นหัวไขควงนะฮะ เราก็จะได้ชิ้นนี้มา ชิ้นนี้เขาก็มีคนไปหุ้มคาร์บอนนะ เป็นผ้าหรือว่า แต่สติกเกอร์คงจะไม่สวย แล้วก็ต่อไปยึดชิลคือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยม ก็จะเป็นหกเหลี่ยม4ตัว ไฟฟ้ามันปรับข้างในนี้ ชิลไฟฟ้าเนาะ เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อน ครับ ตอนนี้ก็ถอดเสร็จแล้วนะฮะ 4ตัว ไม่ยาก ไม่ยาก ตัวนี้มันไม่ค่อยแน่น เดี๋ยวเราเอาชิลใหม่มาใส่กัน นี่นะครับ เทียบชิลเดิมใส่กับ Speedy นะฮะ อันนี้จะสูงกว่านิดนึง ประมาณนิ้วนึง
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวผมแกะก่อนแป๊บ
ขอบใจขอบใจบอก ไหน บูไม่เที่ยววันนี้
นี่นะครับ ชิล Speedy มันเป็นทรง ถ้าพูดตรงๆก็เรียกว่าทรง Air Max ของ Ninja 650 แหละ
เดี๋ยวพี่ถือให้
เหมือนกันเลย แต่ว่ามันอันใหญ่นะฮะ
เดี๋ยวพี่ถือให้
แล้วเราจะมาใส่ข้างหน้า
ป๊าป๊าเดี๋ยวบูวี่ถือ
เดี๋ยวใส่ก่อนแป๊บนึง อ่ะ ถ่ายตอนพาติดตั้ง นี่นะครับ นี่นะฮะ ตอนใส่ เดี๋ยวเราลองมาปรับดูนะครับ พี่มากดปรับไหม
ไหม
อ๋อนี่คือลงสุด นี่ขึ้นสุด ลงสุด ปกติไม่ติดเดี๋ยวผมขันให้แน่นก่อนแล้วกัน โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้คือชิวลงต่ำที่สุดนะฮะ ชิวลงต่ำสุด นี่คือสูงที่สุด เห็นไหม สูงมาก โอเคสำหรับวันนี้นะฮะโอ้หน้าดำมาก สำหรับการเปลี่ยนชิวนะฮะเสร็จแล้วไม่ยาก สรุปแล้วแค่ขันตัวน็อตอีกแค่6 4กับ4เป็น8ตัวนะฮะ กรอบนอก4เป็นหัวแฉก2หกเหลี่ยม2แล้วก็หกเหลี่ยมตัวนั้นนะมาขันตัวชิวออกนะฮะ ก็เสร็จแล้วได้เปลี่ยนชิว ง่ายมากง่ายมาก ไป โอเคงั้นคลิปนี้พอจบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ